ขั้นกำมักขยันประขานเสียเช่นมารทั้งสี่คือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วสัมมาสัมพุทธัสสะผู้ตรัสรู้นี้พร้อมด้วยตนเองจำไว้แน่ นักเลง หมอลำ กา โอละนอ นวลนวล เอาอันนี้จังว่ามาหอดเร็วจังว่าฟังเด้อเจ้าอีพ่อนุ่มจุ่มจีพวกนักปราชญ์เมธีนี่พระสงฆ์องค์เจ้าเมื่อได้เป็นมือเต่าตกแต่งงานบุญได้ละสละตนทุนปัจจัยหลายบาทสิเป็นบุญละพระศาสตร์หรือมหากฐินต้องอาศัยเครื่องกินละกันละคำกำแก้วได้ไปขานักแอวนักกองนักลำเพื่อจะเป็นของงานพระเสพกันนั้นนี่จ้างบ่หอลำต่างทินอย่างสื่อเสียงดังก็พวกเจ้าอยากฟังอย่างดีเด็ดขาดอยากเบิ่งแววก็อยากเบิ่งวาดกำหนดบทก่อนอยู่ทางไหนก็ไปถอนจังมาจนใดผู้หนึ่งได้หมอใหญ่ลำเก่งตัวจริงได้หมอลำผู้ยิ่งย่างฝีปากเอกเทียมละมาขาพี่เพกผู้บัญชาการผู้สองนั้นไปได้หลังอันหมอลำน้อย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 บ่กูจักกับสวยกวาทาวาที่กับทั้งก่อนกะบอดีประกาศตกบกขึงเป็นนันเลวละกตาการเตือนกะลงหน้าลงหลังกับพังเสียงกะบ่ดังวาดวงกะบ่หังเรียนละกะเรียนใหม่ใหม่2 3 4 วันสิมาลำใส่กัดกะบ่ดีเลิศลำยานไหลได้ยานไหลได้ละจะบ่วงคำว่าแกงหงคงสวยจิตสถานหนหวยกะบ่เปลี่ยนตันอยู่พออยากกลับเมืองสุขบ้านเก่าคุ้มฐานกับพึ่งยานเสียงานสัตว์เจ้าภาพยานเพิ่นเข็ดละกะยานเพิ่นลาปล่อยจมน้ำหลังดีบ่ดีกะให้อดสาฟังเอาทอเด้อลุงป้าขนาวอานันจะพากันเฝ้านายเมื่อนี้หมอลำชินนกรบุญแสงขอประกาศไปยังคนหลายๆหามันผิดพลาดพังอย่าสั่งขาได้ยันหามันดีว่านั้นลำก็มวนนวลหูผู้มาฟังมาดูกะจมน้ำเล้งเศร้าผู้ใดมาเห็นเขาฟังลำกะว่าเก่งลำสิงกะบ่ได้ไปลงเจกเหมาอันนี้ตัวผู้ขาบ่ได้แต่งเอาเป็นแม่นสิเหม็นเลยความกะเรามีมาไว้อภัยเด้อคนเฒ่าบัณฑิตตนพวกนักปราชญ์คำได้ผิดพลาดพังให้เติมตั้งเติมแถมความบ่มีให้โอบแอมมีวอนอโหสีเทิงพระสงฆ์องค์ชี้ยาดาแข็งแห้งกะพอปะยังอะยังหน่อยครบลำว่าเล็กซึ้ง เล็กซึ่งอภัยถึงพี่น้องหลันหล่อนทอนไปอย่าเฝ้าเขียนแต่งให้กระบอยดานล่างวีเพราะผมยังบ่ทันดีกะอ่อนภูมิความรู้เป็นจังใดเป็นจังใดกะสิอดสาสู่สาสู่ซ้ำพังหอดพุงไอ้เพิ่นสับเพิ่นจุงซ้ำพังหอดมึงเศร้าความเบาบ่ไหล บ่ไหลแล้วความเบาบ่หลาขาย